บทที่ 40 เสื้อขาวหน้ากากทารก ดารุณีชุดแดงทั้งสองหันหลังให้กับน้ำเก่งวิเต๋ากวัดแกว่งกระบี่สกัดขวางไว้ นักสู้มังกรทองคู่เหล่านั้นนับเป็นขุมกำลังสำคัญของพรรคมังกรทอง ยามร่วมมือจู่โจม อานุภาพน่าแตกตื่นยิ่งแต่พลังฝีมือของดารุณีชุดแดงทั้งสองทั้งพลิกแพลงพิสดารและโหดเหี้ยมอำมหิตหากหักล้างกันตัวต่อตัวนักสู้มังกรทองคู่ย่อมมิใช่คู่มือของพวกนางบรรยากาศเร่งเร้าจนเขม็งตึงเครียดยิ่งและเห็นเงาร่างผู้คนโลดแล่นซับซ้อนรุกรับอย่างชุลมุนสภาพการจู่โจมทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะนำเก่งวิเต๋าโคจรลมปราณเร่งร้อนขึ้น นักสู้มังกรทองคู่มุ่งพิฆาตนำเก่งวิเต๋าในยามโถมเข้าจู่โจมจึงซัดพุ่งอาวุธลับใส่ด้วยยังดีที่อาศัยผู้ศิษย์ใจไม่ฟ้าคุ้มครองร่างแต่ไม่สามารถคุ้มครองส่วนใบหน้าจึงตกอยู่ในภาวะคับขันอันตราย การต่อสู้เพิ่งดำเนินมาชั่วครู่ก็มีผู้บาดเจ็บล้มตายดังนั้นเสียงแผดร้องครวญครางดังประสานกับเสียงตวาดเข็นฆ่าบรรเลงเป็นท่วงทำนองที่คลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนนักสู้มังกรทองคู่คล้ายดังไม่หวาดหวั่นต่อความตายคนหนึ่งถูกทำร้ายล้มลงปรากฏอีกผู้หนึ่งหนุนเสริมเข้าไปดูท่าทีศิษย์สำนักนางพญาแดงทั้งสองแม้จะมีพลังฝีมือสูงกว่านี้ ท่ามกลางการจู่โจมอย่างเปลี่ยนหน้าชนกัน ในที่สุดย่อมต้องสิ้นเรี่ยวแรงพ่ายแพ้ไปในยามนั้นเสียงครวญครางอันหวนหวยดังจากอีกด้านหนึ่งและเห็นนางแมงป่องทองและสตรีชราชุดแดงพากันกระแทกกายนั่งกับพื้นมุมปากมีโลหิตไหลรินหลั่งลงมาหอบหายใจอย่างทีเร็วนักสู้พรรคมังกรทองหลายคนกุมกระบี่โถมใส่สตรีชราชุดแดงทันสตรีชราชุดแดงคู่คำรามก้องพุดลุกขึ้นสะบัดกระบี่ใส่สองคนที่ถาโถมมาก่อนล้มฟุบลง ที่หลงเหลืองุนงงชั่วขณะจากนั้นจู่โจมใส่อีกสตรีชราชุดแดงนั้นหน้าบิดเบี้ยวดังปีศาจแม้อยู่ในภาวะสูญสิ้นเรี่ยวแรงแต่เพื่อดิ้นรนเอาชีวิตรอด กระบี่คู่มือจึงกรีดออกไปไม่หยุดยั้งดารุณีชุดแดงทั้งสองก็อ่อนล้าสิ้นแรง สภาวะกระบี่ไร้อานุภาพอีกตกอยู่ในสถานการณ์คับขันจวนเจียนได้รับบาดแผลเกลื่อนกลาดด้านพรรคมังกรทองก็บาดเจ็บล้มตายเกือบครึ่งแต่อาศัยขุมกำลังที่มากกว่าการจู่โจมยังดูร้ายเกรี้ยวกราดดังเดิม พลังฝีมือของน้ำเก่งวิเต่าฟื้นฟูมาห้าส่วนแล้วในเสียงครางอันเจ็บปวดดารุณีชุดแดงนางหนึ่ง ถูกทำร้ายจนโซซัดโซเซไปด้านข้าง พริบตานั้นกระบี่ยาวสองเล่มจึงครอบคลุมลงใส่ศีรษะน้ำเก่งวิเต่า ดุจกับอสนีบาตฟาดลงเสียงโอยดังขึ้นสองครั้งบนพื้นดินเพิ่มซากศพขึ้นอีกสองซากนำเก่งวิเต่ายืดกายขึ้นยืนยันกระบี่เหล็กในมืออาบฉโลมโลหิตจนแดงฉานนำเก่งวิเต่าส่งเสียงร่ำร้องในใจข้าเชกเช่นครั้งกระโนนที่พวกมันใช้เลือดล้างสาพันธ์ทำโรงธรรมล้างโลหิตของศิษย์สาพันธ์จนเนืองนองปฐพี มาดแม้นว่าพลังฝีมือของตนเองฟื้นฟูมาเพียงครึ่งหนึ่งแต่ท่ามกลางความอาฆาตแค้นที่แผดเผาเพลิงอำมหิตลุกฮือโหมจนสุดระงับดังนั้นน้ำเก่งวิเต่าคำรามก้องสะบัดกระบี่ทาโถมเข้าใส่กลุ่มนักสู้พรรคมังกรทองเมื่อเป็นเช่นนี้สถานการณ์ก็แปรเปลี่ยนไปดาวรุณีชุดแดงที่สิ้นเรี่ยวแรงใกล้ล้มลงทั้งสองนางจึงผ่อนคลายจากการกดดัน บางไม่มีเรี่ยวแรงไล่ละตอนแรกแต่ก็สามารถป้องกันตัวเองทางด้านสตรีชราชุดแดงพยันตรายที่คุกคามก็พลอยลดทอนไปในยามนั้นโลหิตสาดกระเซ็นซากศพกองสุมธรรมเศษอวัยวะเกลื่อนกลาดสภาพสยดสยองเบื้องหน้าสั่นสะเทือนจิตใจผู้คนจนควันกระเจิดกระเจิงเงาร่างผู้คนที่เคลื่อนไหวลดลงโดยไม่หยุดยั้งซากศพกลับเพิ่มจำนวนขึ้นคลื่นเสียงตวาดแผ่ร้องค่อยๆแผ่วเบาลงสุดท้ายทางด้านพรรคมังกรทองลงเหลือเพียง10 กว่าคนนอกจากนั้นไม่ตกตายก็บาดเจ็บส่วนผู้สังกัดสำนักนางพญาแดงทั้งสามก็ปราศจากเรี่ยวแรงลงเหลืออีกแล้วนำเก่งวิเต๋าหน้าแดงชันดังฉโลมด้วยโลหิตยังคงสะบัดฟาดฟันกระบี่เหล็กทวงทาคล้ายกับคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือน นางแมงปองทองพลันสายงนเงินลุกขึ้นมาออกคำสั่งไปล่าถอยครั้นแล้วผู้ยังมีชีวิตล่าถอยจากไปอย่างทุลักทุเลผู้ที่บาดเจ็บก็ยังตะเกียกตะกายคืบคลานไปด้วยกำลังภายในที่ฟื้นฟูมา5ส่วนของน้ำแข็งวิเตาถูกใช้ออกจนเสื่อมสูญอีกคราอาการบอบช้ำภายในเริ่มกำเริบขึ้นแม้คิดไล่ล่าฆ่าฝ่ายตรงข้ามให้สิ้นซากแต่ก็ไร้เรี่ยวแรงกระทำมิได้แล้วส่วนพวกสำนักนางพญาแดงทั้งสามก็ล่าถอยไปอีกด้านหนึ่งหมายจะฟื้นฟูพลังโดยเร็วที่สุดนำเก่งวิเต่าใช้กระบี่ยันพื้นดินประคับประคองมิให้วะร่างล้มลงไปเบื้องหน้าสายตาดำทะมึนนับว่าบาดเจ็บบอบช้ำกว่าเมื่อครู่ การประหัตประหารอันน่าหวาดหวั่นยุติลงแล้วอาทิตย์สนธยายามสาดมายังพื้นดินที่อาบฉโลมด้วยโลหิตบังเกิดเป็นสีสันที่น่าสะพรึงกลัวในยามนั้นเองเงาร่างสีขาวสายหนึ่งปรากฏกายขึ้นดุจวิญญาณพูดพรายปลิวละลิ้วถึงเบื้องหน้านำเก่งวิเต่านำเก่งวิเต่าเพ่งตามองไปถึงกับแตกตื่นจนควันนี้ดีฟอลอบร้องในใจแย่แล้วผู้ที่มาถึงกับเป็นเสื้อขาวหน้ากากทารกนำเก่งวิเต่าตอนนี้คิดเคลื่อนไหวร่างกายก็ลำบากยากเย็นยิ่งพลังฝีมือของเสื้อขาวหน้ากากทารกเพียงเป็นรองตนเล็กน้อยนับว่าไม่มีทางต่อต้านขัดขืนแม้แต่น้อยเสื้อขาวหน้ากากทารกหัวเราะฮาฮากล่าวว่านักศึกษาอมตะยินดีที่ได้พบนำเก่งวิเต่าขบกรามโกรธกล่าวว่าท่านคิดทำอย่างไรเสื้อขาวหน้ากากทารกกล่าวอย่างลำพองว่าท่านคงจดจำได้เราคาก่อนเคยบอกว่าหากเรามีโอกาสยังต้องหาท่านบัดนี้พวกเราก็พบหน้ากันอีกคราแล้วเพียงแต่ในสถานการณ์เช่นนี้ท่านออกจะเสียเปรียบมากนักนำเก่งวิเต่ากระชากเสียงว่าไม่ต้องกล่าววาจาเย้ยหยันท่านคิดทำอย่างไรสถานที่นี้ไม่ปลอดภัยศัตรูที่จากไปของท่านเมื่อได้รับกำลังหนุนย่อมต้องวกกลับมาพวกเราต้องเปลี่ยนสถานที่แล้วค่อยสนทนากันมีอันใดน่าสนทนาหรือย่อมมีแน่นอนบัดนี้เก็บกระบี่เถอะนำเก่งยุ้ยเต่าทะลึงตาจ้องมองฝ่ายตรงข้ามแต่สำนึกดีว่าตอนนี้ไม่ใช่คู่มือของมันจึงสอดกระบี่คืนสู่ฝักเสื้อขาวหน้ากากทารกหัวเราะอย่างเยือกเย็นเอ่ยสืบต่อเสื้อผ้าชุดทองของท่านปราณักในเมื่อป้องกันคมดาบกระบี่อาวุธลับได้ย่อมสามารถคุ้มครองจุดเส้นด้วยชัยหรือไม่นำเก่งยุ้ยเต่ากล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าเป็นไรหรือมิมีใด เพียงแต่หากจะสยบจุดของท่านย่อมไม่อาจจี้สกัดโดยมีเสื้อผ้ากางกั้นอยู่นำเก่งยุ้ยเต่าขยับกายวูบเสื้อขาวหน้ากากทารกพลันยื่นมือออกตะปบคว้าข้อมือขวาของน้ำเก่งยุ้ยเต่าอีกมือหนึ่งล้วงเข้าไปใต้เสื้อผ้าจีปราติดต่อกันหลายครั้งนำเก่งยุ้ยเต่าครางหนักๆร่างอ่อนระทวยล้มฟุบลงเสื้อขาวหน้ากากทารกจึงรวบไปหนีบไว้ซอกแขนดีดกายพุ่งเข้าสู่ส่วนลึกของดงไม้ พวกสำนักนางพญาแดงทั้งสามแม้ได้รับคำสั่งมาไล่ล่าฆ่ากลุ่มน้ำเก่งวิเต่าแต่พวกนางสูญสิ้นเรี่ยวแรงแล้วในเลยขัดขวางเสื้อขาวหน้ากากทารกได้นำเก่งวิเต่าพอถูกจี้สกัดจุดรู้สึกสติสัมปชัญญะเคลิบเคลิ้มเลอะเลือนกระทั่งความรู้สึกนึกคิดก็มิสามารถรวมตัวปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามคร่ากลุ่มโลดแล่นไปท้องฟ้าเริ่มมืดมัวสลัวสุดท้ายปีกราตรีคลีกลางปกคลุมพระสุธานไพศาลนอกเมืองเอี้ยงบูกลางสุสานร้างประมาณยามเที่ยงแต่สุสานที่หญ้าคาท่วมรกรางยังเปี่ยมบรรยากาศเย็นเยียบวังเวงโลงไม้สีขาวโลงหนึ่งชายชะกันสี่คนแบกหามบุรุษแต่งชุดปอไว้ทุกมือถือป้ายอัญเชิญวิญญาณสาวเท้าเดินนำหน้าหลังโลงศพติดตามด้วยบุรุษชุดขาวอายุ40เศษมือหิ้วกระดาษเงินกระดาษทองตะกร้าหนึ่งขบวนลำเลียงซากศพคนตายเคลื่อนมาถึงมุมหนึ่งของสุสานใกล้กับป่าดึกดำบรรพ์จึงหยุดยั้งชะงักไว้บุรุษชุดปอไว้ทุกหันมากล่าวกับบุรุษชาวไร่ว่าตัวเหี้ยถึงที่หมายแล้วโปรดสมนาคุณพวกเราตามที่ตกลงไว้ช้าก่อนยังมีงานให้พวกท่านทำกันโปรดสั่งมาขุดหลุมฝังศพด้วยบุรุษชุดไว้ทุกข์ซึ่งเป็นหัวหน้ากรรมกรจึงกล่าวกับชายฉกรรจ์แบกโลงทั้งสี่ว่าน้องพี่ลงมือเถอะชายฉกรรจ์ทั้งสี่หยิบฉวยจอบเสียมที่วางไว้บนโลง ลงมือขุดดินยางว่องไวครู่ใหญ่ต่อมา ขุดเป็นหลุมลึกกว้าง4 เสียยาว8 เสียแห่งหนึ่งบุรุษชุดชาวไร่หัวเราะอย่างเยือกเย็นกล่าวว่ามาเถอะช่วยกันบรรจุฝังชายฉกรรจ์ทั้งสี่ใช้เส้นเชือกคล้องลงทั้งสองด้านส่วนหัวหน้ากรรมกรผลักหนุนเคลื่อนโลงศพลงสู่หลุม ทันใดบุรุษชาวไร่ตวัดสองมือขึ้นพุ่งพลังดัชนีไปคนทั้งห้าส่งเสียงครางหนักๆร่วงและเลี้ยวลงไปในหลุมสิ้นลมหายใจทันทีบุรุษชาวไร่กระโดดลงไปเปิดฝาโลงออกในโลงศพนอนเหยียดยาวไว้ด้วยนักศึกษาชุดทองงามสง่าผู้หนึ่งทวงทาคล้ายหลับสนิทหาใช่คนสิ้นลมปราณไม่ นักศึกษานั้นถูกบุรุษชาวไร่โอบอุ้มขึ้นจากหลุม จากนั้นช่วยเสียมกอบดินกลบฝังคนทั้งห้าและโลงเปล่าไว้แล้วทะลันวูบเข้าไปในดงไม้พริบตานั้นบุรุษชุดขาวผู้หนึ่งปรากฏกายออกจากดงไม้บนใบหน้าสวมหน้ากากทารกใบหนึ่ง บุรุษชุดขาวยื่นมือตบไปนักศึกษานั้นพลันฟื้นคืนสติมาบุรุษชุดขาวกล่าวว่านักศึกษาอมตะพวกเราถึงที่หมายแล้วนักศึกษานั้นคือนำเก่งวิเตา บุรุษชุดขาวคือเสื้อขาวหน้ากากทารกนำเก่งวิเตากล่าวว่านี่เป็นสถานที่ใด สุสานร้างนอกเมืองเอี้ยงบูเรามีแต่ใช้แผ่นบรรทุกคนในโลงศพจึงจะพาท่านมาถึงที่หมายโดยไม่ถูกหูตาพักมังกรทองพบเห็น ท่านมีจุดประสงค์ใดหรือมิต้องบอกท่านสมควรเข้าใจดี นำเก่งวิเต่าคบเคี้ยวเคี้ยวฟันกล่าวว่าเสื้อขาวหน้ากากทารกท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าจะยอมรับปากช่วยมารดาท่านออกจากที่คุมขังหรือท่านต้องรับปากแน่นอนผิดแล้วเสื้อขาวหน้ากากทารกหัวเราะเฮฮากล่าวว่าท่านยังไม่คิดตายกระมัง นำเก่งวิเต่ากล่าวเสียงเกลี้ยกราดว่าหากข้าพเจ้าไม่ตายย่อมต้องฆ่าท่านนั่นเป็นเรื่องของภายหน้าแต่ตอนนี้เราหาคิดฆ่าท่าน ท่านไม่ตายได้หรือไฉนไม่ลงมือหรือเสื้อขาวหน้ากากทารกกล่าวเสียงเนิบนาบว่าจุดประสงค์ของเราหาใช่คิดฆ่าท่านไหมหากแต่ต้องการให้ท่านทลายค่ายกลปีศาจนั้นทำให้มารดาเราหลุดพ้นจากที่คุมขังข้าพเจ้าบอกแล้วว่าทำไม่ได้ท่านใหญ่ต้องดื้อรั้นไปท่านยังมีปฏิภาณที่ไม่เสร็จสมด้วยระดับฝีมือเช่นท่านชาวบุริมทั่วไป แม้ใฝ่ฝันยังมิสมปรารถนากลับคิดใคร่ตายไปใหญ่ไม่ใช่เป็น ที่ผิดหวังของผู้คนและร้านวาสนาที่ฟ้าประทานให้หรือ จบบทที่40